สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเนาะ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อย่ามาเล่นกับระบบนะ กูจะบอกให้นะ มึงคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆ หรือเปล่า มันใช่ที่เล่นของพวกมึงหรือเปล่านะ เพราะอะไรมึงย่ามใจไง ไปที่ไหนแล้วก็ไปถ่ายทุกทีนะ มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับนี่นะ ไปกับบักโปก มันก็ไปถ่ายอยู่ด้านในน่ะนะ ใช่ไหมล่ะ มันก็ส่งให้แม่มันทีนี้นะ พี่น้อง FC นะ มันสมควรไหม ไม่สมควร แล้วอีหงอกแม่ของมันเนี่ยนะ มันจะเลี้ยงหมูกระทะเจ้าหน้าที่ มันจะติดสินล่าง <laughs> มันจะมาติดสินล่างนะ เลี้ยงหมูกระทะ เลี้ยงลี ลูกสาวมึงก็ชอบ <laughs> บันเทิงเหรอครับงานนี้นะ บันเทิง เขาจะยอมหรือเปล่าครับนะ มันต้องมีการดำเนินการ มันต้องมีความคืบหน้า มีความชัดเจนให้กับสังคม ใช่ไหมล่ะ นะครับ ถ้ามีการนิ่งเฉยเพิกเฉย แล้วคนต่อไปทำล่ะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ แล้วมีคนต่อไปทำล่ะ มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้นะครับ นะ แล้วมันว่อนไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว มันออกไปด้านนอกแล้วนะครับ พี่น้อง FC ใช่ไหมล่ะ มันออกไปด้านนอกแล้วนะครับ ตอนนี้นะ มันออกไปด้านนอกแล้วนะครับ คนเห็นทั่วโลกทั่วประเทศแล้วนะ มึงอย่าพูดว่ามึงไม่อันนั้นนะ มึงอย่าพูดว่ามึงรู้เท่าไม่ถึงการณ์นะ นะครับ <laughs> มึงเคยไง มึงออกมาทำแล้ว มึงออกมาขอโทษไง เพราะเจ้าพนักงานใจอะไรเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ไม่มีใครอยากให้ถ่ายหรอกครับนะ ผมถามแล้ว ไม่ให้ถ่ายหรอกครับนะ สถานที่แบบนั้นอยู่ในห้อง เห็นไหมครับ สื่อหลักสื่อใหญ่ เขาเข้าไปไหมครับ เพราะเขาให้เกียรติสถานที่ไงครับ ห้องสืบสวน จะเข้าไปได้ยังไง จะไปถ่ายภาพให้คนนั้นคนนี้ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ครับพี่น้อง FC นะ นะครับนะ ถ้าไม่มีความคืบหน้าเขาก็จะเข้าจังหวัดนะครับ พี่น้อง FC ซวยอีก ซวยเพราะใครครับ เพราะอีหยวกไงนะ มึงจะไปบ่ายเบี่ยงมันก็ไม่ได้ครับ เพราะเคยทำได้ไง มันไม่มีคนเล่นไงครับ พี่น้อง FC ก็เลยย่ามใจไงครับ คิดว่าเป็นเรื่องตลก คิดว่าจะมาข่มขู่เขา คิดว่าจะทำเพื่อความสะใจ แต่ที่ไหนได้คือความพลาดครับ ความชิบหายมาเยือน <laughs> ความชิบหายมาเยือนครับพี่น้อง FC นะ แล้วคนเอามาโพสต์ มึงคิดว่ามึงอยู่ต่างประเทศใช่ไหม <laughs> คิดว่ามึงอยู่ต่างประเทศ ใครทำมึงไม่ได้นะ คนที่ส่งยิ่งโดนหนักนะครับนะ ผมก็ถามว่า ท่านอนุญาตให้เขาถ่ายหรือเปล่าครับ รูปนี่มันว่อนออกมาหมดแล้วในโลกโซเชียลนี่ อุ๊ย แม่นบ่ครับ ผมไม่ได้อนุญาตนะ ไว้ เขาเบิ่งทั่วโลก <laughs> ทั่วโลกทั่วประเทศเลยนี่ เจ้านี่ เขาเบลอหน้าเจ้าไว้นี่ ปิดหน้าเจ้าไว้นี่ แม่นอยู่บ่นี่ แม่นครับ <laughs> แม่นครับ <laughs> จะไปเบิ่งเด้อ คลิปอีนั่นเด้อน่ะ มันเอาออกนั่นน่ะ แม่นไผถ่ายจะว่า โอ้ ข้อยฮู้จักแล้ว เพิ่นว่า นะครับ พี่น้อง FC <laughs> นี่แหละครับ ความบรรลัยครับ ความชิบหาย <laughs> จะมาถึงมันนะ แม่มันก็งาบครับ เอามาเยาะเย้ยไงครับ พี่น้อง FC เพื่อความสะใจไงนะ ไม่คิดเลยว่ามึงพลาด คิดทำเป็นเล่นไงครับ <laughs> คิดว่ามึงจะมาหยอกๆ เขาติ <laughs> มึงฝันนะ กูจะบอกให้นะ ทำให้วงการเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง อันนี้ก็ป่นปี้พอแฮงแล้วกับวงการสีกากีนะ มึงยังมาทำแบบนี้อีกนะ นะครับ แล้วมึงจะออกมาพูดยังไง มึงจะมาอะไรนะ ขอโทษด้วยการเลี้ยงหมูกระทะเขา โอ้ย อีส้นตีน <laughs> มันง่ายไปเปล่า <laughs> จะมาเลี้ยงลีเขา โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC <laughs> ผิดก็ว่าไปตามผิด เขาไม่ยอมนะ มันจะเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่านะ นะครับนะ เขาคิดว่าเขาจะยอมเหรอ <laughs> คิดว่ามันจะง่ายๆ อย่างที่มึงคิดนั่นเหรอ อีส้นตีน <laughs> นะครับ ถ้าไม่มีการคืบหน้าใดๆ ทั้งสิ้น เขาก็จะเข้าจังหวัดไง นะครับนะ เขาบอกว่าเขาคุยกับผู้กำกับแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมีการเรียกสอบอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าเขาจะเปิดกล้องดูว่าใครเป็นคนถ่าย แล้วก็มีการชี้ตัวนะครับนะ ชี้ตัวหรือจะดำเนินคดี หรือ มาตักเตือนอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง FC นะมันต้องพูด มันต้องอธิบายให้กับสังคมได้รับรู้นะ ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับพี่น้อง FC นะ ถ้าเห็นแบบนี้เขาก็มีข้ออ้างใช่ไหมคนนี้มันยังทำได้เลย แล้วคนอื่นจะทำไม่ได้เหรอใช่ไหม <laughs> แม่นบอกพี่น้อง FC นะ นะครับ มันคิดว่าเป็นเรื่องตลกไงสอนเขาหยกหยกหยกอยู่นั่น เมื่อวานซืนน่ะนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเยี่ยวแตกนะอย่างนั้นใส่เพมเพิร์สเข้าไปด้วยนะ ยายก็แก่แล้วนะนั่นมึงนั่นแหละทีนี้กรรมเวรมาหามึงแล้ว อยู่ไม่เป็น หาเรื่องหาราวไหมครับนะ <coughs> นะครับผมว่านะครับถ้าเรื่องมันแดงปุ๊บ เราก็จะรักษาองค์กรรักษาภาพพจน์เขาไว้นะครับพี่น้อง FC ไม่อยาก ให้มีด่างพร้อยไงนะ การมาทำแบบนี้นะครับเนาะ นะครับนะ มันไม่ดีหรอกครับมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องเลยนะ มึงบอกว่ามึงเคยอยู่กับอัยการมึงเคยอยู่กับเจ้าหน้าที่ มึงก็ควรจะรู้ หรือมึงขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์มึงนั่งขาไก่ห่าง ขาไก่ห้าง หรือยังไง มึงก็ต้องรู้ที สมควรหรือไม่สมควร <laughs> สมควรหรือไม่สมควรก็จะซวยนะครับทั้งสองทั้งสามนะ สิน้ำไปน้ำไปน้ำกันอดหลอดแล้วครับบัดนี้ <laughs> นะครับจะไปไกลจะได้ไปด้วยกันอองลองอองลองนะครับทีนี้นะ อยู่ กินบ่แซ่บนอนบ่หลับเถอะเนาะ <laughs> มันเป็นจังไหนบาดนี้ กินบ่แซ่บนอนบ่หลับมีจัดครับบัดนี้มีจัด เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บครับบัดนี้ อีฝาก ก็อยู่ซื่อๆไม่เป็น อีนี่ยุไปปั๊บ เรื่องมันก็วุ่นวายบานปลายแหละครับทีนี้ <laughs> วุ่นวายบานปลาย นะครับพี่น้อง FC เกิดจากอีนิยุบาทนี่นั่น บันเทิงบาทนี้ครับชิบหายเลยแล้ว <laughs> นะครับนะ อยู่เมาะๆแม่ๆมันก็ดีแล้วนะครับเนาะ นะครับนะ